สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผม NUEZBYE นะครับ อยู่กันในเกม HoN นะฮะกับ Hero Devourer นะครับ ผมเพิ่งกลับมาลงคลิปนะครับ สาเหตุก็คือ YouTube มันโดนแบนนะครับ แบนไปเจ็ดวันนะ ก็เพิ่งจะปลดแบนมา ก็เลยรีบมาทำคลิปลงให้ดูกัน ผมไม่ทันนะไกลไป โอเคผมเวลสองละ ผมตัดไม้ให้เรื่อยๆอ่ะไอ้เหี้ยกินเน็กแม่งก็ยืน
ค้างค้างค้าง
ไม่ได้เลือดผมเกินครึ่งหลอดไปแล้ว ใช่ใครได้บ้าง
เบเฮได้อยู่
กูตาย
ไม่ได้ไม่ได้
ต่อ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  เออเอา assist เว้ย มีใครไปช่วยแฮมเมอร์เขาไหมนะ เดี๋ยวผมเองก็ได้ผมเองก็ได้ผมเองก็ได้เดี๋ยวเกโทษเล่นล่างกับกินเองผมผมผมเป็นนี่ผมเล่นบนเลย
ผมจะเล่นเดินผมไม่อยู่เลนหรอก อยู่เลนเล่นยาก เดี๋ยวเฟดรออีกรออีกรอบนึง รอรออีกรอบนึงรอบนึงได้ไหมเดี๋ยวผมเข้าเข้า
ให้มา skill ผมก่อนก็ได้ มัน
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวมันหนีก็นุ่งคิดมันดัน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
เอาเลยคลิปกูให้เพื่อนขอแค่ตันให้กูแล้วกูดึงก็พอ
ไม่ทัน
ไล่มันไล่มันหนีไม่ได้ได้ครับบ้านบ้าน
ซื้อแบตเตอรี่แป๊บ เอาได้นะจริงๆอะ โอ้สโลยังวะ ไปแล้วเพื่อนกูไปแล้ว ไม่ทันกูหรอกกูไปแล้วกูดีนายตัวเองแล้วไปแล้วเพื่อนมึงตายอะอะไรอะ กูไปต่อ <laughs> กูลงมาล่างต่อ งงเลยงงไก่ตาแตกเลยดิ เอางง
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า แก๊ง
มุมมันไม่ดีว่ะเออบล็อกกูนั่นแหละสวย
สองสอง
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
นั่นรุนจริงนะวันกี้อะครับ
ได้ปะวะโอเคสวย งงเลยงงมันไก่ตาแตกเลยช็อตนี้
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เมื่อกี้มันอยู่บนไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้ว่ากูเล่นเดโวตี กูต้อง stream บูทเท่านั้น
มาดิต่อเลย
เดี๋ยวมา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 
มาดิมาดิเพื่อนเพื่อนเพื่อนงงงงเมื่อกี้กูอยู่บน
เออกูผมว่าล่างแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูขึ้นไปบนต่อ
กูไปกลางต่อเหี้ยกูไหลต่อเลย
เออผมผมผมไปบ้านลีแป๊บเดี๋ยวผมว่าไป
เฟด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 
รีบจ่ายไปนิดนึงป่ะเมื่อกี้มาถึงสตันกับแช่จ่ายพร้อมกันไป
ไม่เป็นไรได้อยู่ ผมไหลบนต่อ ผมขี้เกียจยืนเลนนี่นานๆ เล่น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 
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
กูรู้สึกว่ากูใช้
สวยอ้วน
เออแม่งบูลลี่ <laughs> บูลลี่เหรอ
รีจงรีเจนอะกูตบหมด รุนรุนตัดรอตัดรอตัดรุนนะเพื่อนกินเอกกินเอกลังลัง ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกแรงสูงมันคุยง่าย
เอามาเกี่ยวเพื่อน
อืมโดนโดนกูแล้วไง
ต่อเลยต่อเลยปะต่อเลยปะได้ทันปะทันปะทันปะ
ไม่ทันก็พอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผม skill ไปแล้ว
สวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ไล่มันออกไล่มันออก ทันได้ปะทันได้ปะทันได้ปะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เยอะจังวะ
มาไม่พอว่ะตัวนี้
ไม่เป็นไร
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
แล้วกูดีนายตัวเองได้ด้วย
ได้ทีนึงสวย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  รอดมันรอดมัน
เอาซะเอาซะตายถ้าขนาดนี้ก็ตายซะ
กำลังไปช่วยแล้ว
บางทีคนเรามันก็หลุดกันได้เรื่องปกติธรรมชาติ
นี่ก็ตีจังเลย
มันไม่มีใครที่สามารถคงฟอร์มตัวเองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาหรอก
ในความรู้สึกผมไอเจอผมยอมเจอพวก regen
ไม่ถ้า regen แบบโซโล่แบบไม่ได้กดตี้ผมว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ โอ้ทีเดียวทีเดียวสวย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 
มีกินแล้วนะ
แล้วเจอกู
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
หนวดดำไง ดิทริส
ผมผมไปทุกเลนอ่ะผมอ่ะ
เออกูไปแล้วกู
ผมสแต็กไว้ในป่าในป่าฟาร์มหน้าฟาร์มหน้านะครับ กลางต่อไหลกลางต่อตรงนี้ เฮ้ยผมมาผมมาผมมาผมเข้าหลัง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  มีมี มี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 เล่นกันเล่นกันไหม
เออ
กินกินลอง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 กินเบก็ได้เบก็ได้เบเบ
แม่งวินวอล์กมาเดี๋ยว
เมื่อกี้เมื่อกี้เพื่อนเพื่อนไม่น่าโลภเพื่อนน่าจะน่าจะผลักเข้าตรงนั้นแล้วฆ่าไปเลยฆ่าไปเลย
ไอ้วุ ไอเดโวแม่งเผามาจากไหนอีกแล้ววะ
นะตะนูได้ไหม
มาเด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 
ไม่ทัน
เรียบร้อยผมบืดว่ะ เดี๋ยว ผมเฟลละ
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
สวย
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
เฮ้ย ว้าวว้าวว้าวไปแล้วกูไปแล้ว
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
วิ่งช้าอย่างวะ
โอ้
แม่งเยอะ หาบิงดีกว่าหาบิงดีกว่าหาบิงกันดีกว่าหาเล่นบิงกันดีกว่า
ขาดเท่าไหร่
ขาดสองร้อย ร้อยเดียวละ
เป็ดมีอันตีอันตีป่ะ
มีมีมี
โอเคโอเคโอเค ชอบอ่ะเพื่อนคุยง่ายโคตรชอบเลย
แรงเท่าไหร่วะมึงมาสั่งกูเฟดพูดขึ้นมาเรียบร้อย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไม่เป็นไรผมผมไดมอนด์ไง กูว่าแล้ว ซูม กูว่าแล้ว อยากซูมก็ซูมไป กูไปเติมยาแล้วกูกลับมาบวกใหม่ ไอ้ลิงไอ้ลิง บอดหมดว่ะผมไม่มีตังค์บอดว่ะ ผมมีวับมีวับอยู่นะ
รอดูไอ้ลิงนะ ไม่น่าเห็นนะไม่ฟิกข้างล่างผมเยอะข้างล่างเยอะรอดูกลางก็ได้
ตายแล้วไอ้ฟิน อ้าวรอดเฉย
ก็พายวะ บุญบารมีอาจารย์คง ผมว่ามันว้าไปแล้ว
ไม่วับ ไอ้ไอ้บนอะวามา
ได้นะส่วน
ส่วนได้ได้เพื่อน
มันตีลำไปเลยลำไปเลยลำไปเลยยัดเลย
เออเบเฮ นี่ไงลำเลย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ลองบึ้มลองบึ้มบึ้ม
ไปดีกว่า บิงละบิงละบิงละ
ฮุกฮุกมาก็ได้อะ
ยากว่ะพี่รถผมไม่ได้ แม่นขนาดนั้นนะ
บิงกัดแม่งเลยไป
ทรมานไม่นานนักหรอก
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ได้อยู่มั้งบิงกัดแต่ว่ารอบิงก่อนนะ บิงกำลังมา
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เอามาละบิงมาละ มามามา เอาแช่ต่อ
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ฟินมันไอฟินมันเข้าสู่สไอภาวะซึมเศร้าแล้ว
ไม่ใช่มันอยู่มันเข้าสู่สภาวะสเตลแล้วฟิน แม่งแอบวะ มืดว่ะ
โอ้
ไม่รอดว่ะพี่รถโชคดีว่ะ
รอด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  อะไรไม่รอดวะทันไหมเพื่อนเป็ดเป็ดตันเลยตันเลย
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
ต่อต่อได้ต่อได้ต่อได้
ไว้ให้ดี Double tap.
อีอี
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ได้ละได้เวลาของกูละได้เวลาฮีโร่ละ
เวลาเพื่อนกล้าเล่นอย่างงี้โคตรโคตรหนุกอ่ะ
อืมกูพร้อมจ้วงแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวเอาทาฟ้าก่อนเล่นทาฟ้าก่อน เอามาตัดเลือดดอนเถอะ มีมาล่างปะรถ
มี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 
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
มามามา
กันเลยก็ได้
ไม่ไม่ชิวชิวชิว อันลำลำเตยไปเลยแช่แล้วลำไปเลย เออ
เริ่มมีกินแล้ว
กินเลยมันหวานนะกลางเห็น
โอเคโอเคผมแก้แก้ซื้อวันซื้อวัน
ข้าไว้ให้ดี
กูเดินหาต่อละ
ปิดปิดปิดป่าปิดป่าปิดป่า
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ไปกันแล้วทีมต้องการกองกำลังเสริม
ไม่นานนัก
แช่มัน แล้วกูกัดต่อเอ้ยมันมันมันเป๊ะยังวะไอ้ไอ้หนุ่มคนนี้ ดิมแคทใส่มัน
โอ้โหแก้ไปแล้ว
Legendary hat-trick. เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
ไปแล้วกูอะให้อยู่ก็อยู่กูไปละ
ถอยได้ถอยได้ถอยก่อนก็ได้ก็ได้เพื่อนเพื่อนโลเพื่อนโล
ยื้อได้แปดวิกัดได้ถ้ายื้อ
มันวอดมันวอด
ไม่เอาก็ได้วะกูไปละงั้นจบแยกย้าย
เออหายหมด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 เรา หาฟาร์มอะไรเพื่อนอะไรเพื่อนในป่า
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
กินเอกคาราฟ้าชิ้นแรกเลยวะ
เออมันมันจะเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดเนี่ยมันเบียวเนี่ย กูบอกแล้วฟินจะสเตลยังไงก็ไม่ไม่พ้นหรอก
ได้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 เพื่อนเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ว่าไม่ได้วะกูดูทรงแล้ว มังกี้วาร์ปด้วยนะ เฮ้ยแฮมเมอร์ไม่ตายวะแฮมเมอร์หน้ากากเปิดปิดวะ
เล่นเล่นต่อได้นะเพื่อนนะเพื่อน
ได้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  skill ไม่มี
โอ้ยชินมาชินมา เดี๋ยวผมตายตายแล้ว
โอ้ไม่ทันวะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามา
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
มีตันปะตันต่อเลยปะ
นี่ขจัดไปสาม
เพื่อนไม่มีมานา
ป้อมไอ้เขียวโดน
เปิดหน้ากากไอ้ที่แฮมเมอร์ช่ำจัด
แม่
สวย
มันจะหอม
แฮมเมอร์ช่ำจัดทีมกูโคตรเก่ง
เออแม่งเคมอเทลมา
ทีมทีมโคตรเก่งอ่ะ
เออเห็นไหมไม่ชมมันมันก็
แล้ว
โยนนะเนี่ยโยน
เอาคำชมผมกลับมากลับมา
โยนเว้ยโยน โยนเว้ยโยนเว้ย ไม่น่ามีหวอดนะข้างบนขัดได้มีแค่ฟินกับเบเฮวะ
หวอดล่างอะเมื่อกี้ หวอดปลาล่าง
ทันคลิปที่ นั่นแหละน้อง สิ่งที่พี่ต้องการ
พี่บอกตรงๆนี่มันขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
ร้อย
แล้วแม่งกับตันทรีตกูแม่งเอาเรื่องวะลิงแม่งต้อง บี เค บี ชิ้นแรกไอ้เคโทษคิดว่าไงวะ
เพื่อนเพื่อนว่าไงวะว่าไงวะไอ้ลิงเนี่ย
ไม่มีกัดวะแปดวิ
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก รับมือข้าไว้ให้ดี
เฮ้ยอย่าบังกูอ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวกูสู้ตายอ่ะ
มันจะพักออกนะ
เมื่อตีคนแหละ
ไหว
ของพี่กำลังขึ้นเด็กๆไปน้อง
หลังแตกเพื่อน
เอื้อกูตาย
ไอ้ดอนมันไม่มีอะไรเลยแล้วเพื่อนมันหมดแล้ว อะไรทุบ อะไรอะไรทุบ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เดี๋ยวอีกทีแม่งกรีดร้องว่ะ
เฮ้ยเสร็จมาเข้าคลองได้นะครับเราขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่า
เล่นแมทเมดดีกว่า กัดแรงๆสองแรงๆ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไม่มีว้าเว้ย
กัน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 
ไม่มีว้าเว้ยว้ากูดาวเว้ย
แต่ผมวิ่ง เด็กไปไปเพื่อน
กูไปแล้วตรงกลาง กลับแล้วกลับแล้ว
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
กูกาดหัว
ไม่นานนักหรอก
กูสวด กูสวด มานี่ ล้ำทศล้ำล้ำล้ำ
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Double tap.
เดี๋ยวไอ้จอ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
จีจี
คอน เท่าไหร่ยี่สิบนาทีได้อยู่มั้ง
ได้อยู่